ถ้าเห็นคนอื่นเป็นผู้มักโกรธเนี่ย เราก็จะไม่เป็นผู้มักโกรธอย่างนี้เป็นต้นนะเทียบเคียง ถ้าคนอื่นเนี่ยเป็นผู้ชอบโต้เถียง เราก็ต้องน้อมมาใส่เราแล้วว่าเราก็จะไม่เป็นผู้ ชอบโต้เถียง ถ้าบุคคลอื่นเป็นผู้ริษยาเนี่ย เราก็ต้องไม่เป็นบุคคลที่ริษยาสิ่งเหล่านี้เป็นการตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนคือตั้งตั้งจิตนั่นเองอยู่ ถ้าเห็นคนอื่นเป็นบุคคลผู้ไม่ผู้มีความตนีเราก็จะไม่เป็นผู้ เราก็จะไม่เป็นผู้ตนีอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเห็นบุคคลอื่นเป็นผู้แข็งกระด้างเราก็จะไม่เป็นผู้แข็งกระด้าง ถ้าเห็นบุคคลอื่นถือความเห็นของตนเองเป็นใหญ่นะ เราก็จะไม่ถือความเห็นของตนเองเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะเวลาเรา ฟังธรรมะอันนี้คือเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบนี้โยม ซึ่งเอออาตมาคิดว่าพระไตรปิฎกเขาก็ทำหัวข้อไว้ดีนะซึ่งหัวข้อนั้นท่านก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นความเป็นวิธีการการเขียน เป็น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 สิ่งที่คนแปลเขาเขาเติมหัวข้อให้ว่า ข้อลักษณะในในเนื้อหาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเป็นหัวข้อที่ท่านเพิ่มเข้ามาเฉยๆให้เราจับประเด็นได้นะซึ่งอันนี้ก็ดีอยู่เป็นดีต่อต่อต่อบุคคลที่จะไปอ่าน เหมือนว่าเราเรามีข้อมูลอยู่แล้วหัวข้ออยู่แล้วเวลาอ่านมันก็จะมุ่งหมายมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากขึ้นอยู่ ซึ่งการ การการความคิดแบบนี้เนี่ยเกิดความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่เรียกว่าสันเลขะนะเขาเรียกว่าสันเลขะนะสังแปลว่าดีนะเลขาแปลว่าเล็บนะ เล็บแต่บอกว่าเล็บดีไม่ได้เนาะก็เขาเรียกว่าเล็บในที่นี้เราใช้อะไรเวลาเราใช้เล็บเราใช้เกานะ เป็นลักษณะที่การขัดเกลาตนเองให้ดีขึ้นเขาเรียกเวลาเราคิดแบบเนี้ยเอาใจเขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยอันนี้ก็จบนะเกี่ยวกับพระสูตรที่นำอาตมามากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังซึ่งพระสูตรนี้เนี่ยก็ เป็นเกี่ยวกับว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้บุคคลเนี่ยเป็นบุคคลว่ายากอยู่ แต่ว่าเราทำเราฟังไปแล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะก็เป็นบุคก็ทำให้เรานั้นประพฤติ สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของเทวดาแล้วก็มนุษย์เพื่อนฝูงต่างๆอยู่วันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ได้มา ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ บุญกุศลที่เราได้ทำมาในอดีตก็ตามในวันนี้ก็ตามเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้าและมีความสุขสูงสุดคือบรรลุนิพมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ